สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม เป็นบอร์ดรุ่นใหม่นะครับ เป็นบอร์ดรุ่นใหม่นะครับ บอร์ดโมเดล PA 200 นะครับ ข้างละ 100 วัตต์นะครับ ข้างละ 100 วัตต์ IMF นะครับ TR ฝั่งละคู่นะครับ ตัวนี้ไม่มีป้องกันลำโพงนะครับ มีชุดจ่ายไฟในตัวนะครับ มีชุดจ่ายไฟในตัว จ่ายไฟหม้อแปลงเข้าจุดนี้นะครับ จ่ายไฟหม้อแปลงเข้าใช้งานได้เลยดังเลยนะครับ สเตอริโอนะครับ ซ้ายขวานะครับ สเตอริโอนะครับ 15 นิ้วได้ข้างละดอกครับ 12 นิ้วได้ข้างละ 2 นะครับ รับไฟได้ไม่เกินบวกลบ 60 โวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาฟังราคานะครับ ไปเลย
ไป กับมีแนวช้ำใจ ฮ้องไห้ จนตาโป สุขอายหัวสักไปปักหลักกับผู้ใหม่ปล่อยโตปล่อยใจจนว่าได้กับผู้อื่นอายสิอยู่มอมคืน ไปได้จังได้ ตัวว่าหักจักน้อยก็ได้ ทำท่าเบิ่งใจให้อายสาก่อน บ่ต้องเว้าเป็นน้ำเป็นตอนว่าแต่บ่ไปใส่ นอนนอนละนอ คันอายให้ผู้ใดสิอ้อยน้ำตาย้อยผู้ใดสิตรง มาปล่อยอายองลงองลงคือลูกโป่งสวรรค์ คันเฮ็ดใจได้ก็ว่าใครแน่แต่อันนี้แม้บ่เห็นฮอดปองเห็นแต่หน้าเจ้าองลององลอง
โอเค เดี๋ยวมา สลับ มาลองอีกข้างหนึ่ง ว่ามันดังอยู่ไหมนะครับ โอเค อันนี้เป็นสเตอริโอนะครับ สลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับ
เอา โยไว้ก่อนได้บ่น้องสาวอย่าเฝ้าทิ่มอายใจมันบ่พร้อมเจ็บ
โอเคครับผมมาเลยเดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ ตัวนี้นะครับบอร์ด PA 200นะครับแบบสำเร็จนะครับแบบสำเร็จหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานราคา990 บาทไม่รวมส่งนะครับ หน้าตาแบบนี้เลย990 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ ต่อหม้อแปลงใช้งานได้เลยนะครับ ต่อหม้อแปลงใช้งานได้เลยนะครับแจ่มๆเลยนะครับเหมาะสำหรับงานโมนะครับงานโมนาโกย่างานโมแอมจีนต่างๆนะครับใช้ได้นะครับแจ่มๆมากครับ เสียงดีครับ และกึ่งสำเร็จนะครับกึ่งสำเร็จก็มีขายนะครับกึ่งสำเร็จหน้าตาแบบนี้เลยนะครับกึ่งสำเร็จราคา850 บาทไม่รวมส่งนะครับ กึ่งสำเร็จนะครับแบบนี้เลยนะครับราคา850 บาทไม่รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ครับ จะซื้อที่ ผมก็ได้หรือจะสั่งซื้อที่ www Lazada ก็ได้นะครับ Lazada ก็มีขายนะครับเป็นร้านของผมเองนะครับใน Lazada นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ครับหรือท่านใด ไม่รู้จะเข้าไปซื้อยังไงเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดเบอร์โทรหรือการติดต่อหรือลิงก์ของ Lazada ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับ G-Tech Channel นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปใหม่เรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคครับจัดไปครับจัดไป